ช่องมีบุญ 289 ทารอสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอบุญค่ะ ดูดวงเป็นแบบ Pick a card นะคะ ในหัวข้อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Divine พระองค์ใดนะคะ ที่อยากจะสื่อสารกับเรานะคะ แม่หมอมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กอง แม่หมอจะบอกก่อนว่าแม่หมอไม่รู้เลยนะคะว่าแต่ละใบนี้คือองค์ไหนนะคะ เพราะแม่หมอก็แอบเล่นด้วยเหมือนกันนะคะ ให้ดูหน้าไพ่ที่ดึงดูดใจอาจจะเหมือนกันทั้งหมด เพื่อที่จะให้เรามีแรงดึงดูดกับไพ่พอสมควรนะคะ กองที่1นะคะซ้ายมือแม่หมอนะคะ กองที่2ตรงกลาง และกองที่3ขวามือนี้นะคะ ให้ทุกคนดูไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดใจนะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็ทำสมาธิก่อนก็ได้นะคะ เลือกได้แล้วนะคะ มาดูคำทำนายไพ่ เดี๋ยวแม่หมอจะดูของคนที่เลือกกองที่1ก่อนนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กองที่1สิ่งศักดิ์สิทธิ์กองที่1นะคะ เป็นไปได้ว่าจะคนกองนี้อาจจะเคารพศรัทธาบูชาองค์พระแม่ลักษมีนะคะ หรืออาจจะเคยบางคนก็อาจจะมีบูชาไว้นะคะ อาจจะนำมาบูชาที่บ้าน บางคนก็อาจจะเคยไปขอพรก็ได้นะคะ องค์พระแม่อยากจะบอกอะไรนะคะ องค์พระแม่อยากจะบอกอะไร ใบแรกขึ้นมาก็เป็นโชคลาภเงินทองราบรอยเลยนะคะ องค์พระแม่บอกว่านะคะ คุณอาจจะไปขอเงินขอทองท่านไว้หรือเปล่าคะ คุณจะได้รับนะคะ มีไพ่ High Priestess ด้วยนะคะ ไพ่ของการมีเซนส์มีญาณอย่างรู้นะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้คุณอาจจะเกิดในวันจันทร์ หรือราศีมีนลัคนามีนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะ จะได้รับเงินค่ะ โชคลาภราบรอยนะคะ แล้วก็จะได้เงินจากการทำธุรกิจการลงทุนด้วยนะคะ คุณคนนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูกองนี้แม่หมอค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพฤศจิกนะคะ คนธาตุน้ำเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ ดูดีนะคะ ดูสวยนะคะ ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวค่ะ และเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตานะคะ อ่อนหวานค่ะ แต่คุณอาจจะอ่อนไหวง่ายนะคะ คนธาตุน้ำชัดเจนมากนะคะ ไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ The Hierophant อยู่ใต้ The High Priestess เลยนะคะ ชัดเจนมากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พระแม่นะคะ ท่านมองเห็นนะคะ มองเห็นในสิ่งที่คุณอาจจะเคยร้องขอหรือขอพรกับองค์ท่านนะคะ องค์พระแม่บอกว่านะคะ เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ถ้าคุณเคยขอไว้ เงินทองคุณจะได้อย่างแน่นอน แต่จากความขยันตั้งใจมุมานะ ยิ่งคุณขยันมากทำมากคุณก็จะได้เงินมากนะคะ คุณอาจจะทำงานธุรกิจส่วนตัว ค้าขายก็ได้นะคะ อาชีพอิสระนะคะ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ มีไพ่ Princess of Wands คือคนที่ต้องขยันต้องลงมือทำเท่านั้น ต้องแบบทุ่มเทกายทุ่มเทใจเลยนะคะ ต้องมี passion อย่างมาก ในงานที่คุณทำค่ะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ งานของคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะไพ่ Eight of Wands จะพุ่งทะยานแบบอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าทำเรื่องแบบออนไลน์สื่อก็อาจจะ ดังนะคะ ดังในชั่วข้ามคืน และมี Six of Cups นะคะ เรื่องความรักเก่านะคะ คนกองนี้อาจจะเคยร้องขอเรื่องความรักกับองค์พระแม่ไว้ด้วยหรือไม่นะคะ ร้องขอให้คนรักเก่ากลับมานะคะ Six of Cups กลับมาค่ะ กลับมาเติมเต็ม กลับมา เป็นความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาให้ความสุข กับคนกองนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และไพ่ที่คุณเลือกก็เป็น Divine Abundance เนาะ องค์พระแม่เป็นตัวแทนของความรักความสำเร็จความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดังนั้น คนกองนี้คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต อย่างแน่นอนนะคะ แต่นะคะ อย่างที่องค์พระแม่บอกว่าเงินที่ร้องขอมาก็ต้องขยันตั้งใจมุมานะทำงานนะคะ มี passion ขี้เกียจไม่ได้นะคะ ร้องขอก็จริงนะคะ ร้องขอได้พร้อมกับ การลงมือทำนะคะ เต็ม 100% นะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะ องค์พระแม่บอกว่าต้องเด็ดขาดชัดเจนในตัวเองนะคะ ทุกเรื่อง ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ที่มองเห็นคนธาตุน้ำนิสัยก็อาจจะ ไม่ค่อยกล้า ตัดสินใจ ออกแนวโรเรนะคะ แบบไม่มั่นใจอ่อนไหวง่าย องค์พระแม่ก็เลยแนะนำว่า ให้คุณชัดเจนนะคะ ให้เป็นคนที่ชัดเจน มั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำนะคะ แล้วมีไพ่ มีรูปเหยี่ยวด้วยก็คือแบบความฉลาด ความชาญฉลาด มั่นใจว่าคนกองนี้เป็นคนฉลาดนะคะ แต่ต้องกล้าตัดสินใจด้วยที่สำคัญนะคะ เป็น Princess of Swords นะคะ ไพ่ของการแบบ ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดนะคะ ในสิ่งที่คิด ในสิ่งที่มุ่งมั่น ในสิ่งที่ตั้งใจแล้ว สิ่งที่คุณร้องขอความสำเร็จเป็นของคุณอย่างแน่นอน ใครรู้สึกดี รู้สึกใช่ รู้สึก ตรง energy ตรงก็ ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆ ต่อไปนะคะ ช่องมีบุญ 289 ทารอตค่ะสำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่ 2 นะคะ เป็นพระศิวะนะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้คุณอาจจะเคารพศรัทธาองค์พระศิวะนะคะ คุณอาจจะมีการนำมาบูชาที่บ้านหรืออาจจะเคยไปไหว้ขอพรก็ได้นะคะ องค์พระศิวะท่านอยากบอกอะไรคะ องค์พระศิวะท่านอยากบอกอะไรกับคนกองนี้นะคะ องค์พระศิวะ ลูกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาตัวทั้งของลูกและของคนที่เข้ามาดู ขอให้ จงเปิดให้ดูว่าองค์พ่อพระศิวะท่านอยากจะสื่อสารอะไร กับคนกองนี้นะคะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคนกองนี้ มาใบแรกท่านก็เป็นความรักเลยเหรอคะ มาใบแรกก็เป็นความรักเลยนะคะสำหรับคนกองนี้ แม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ให้ ครบเพื่อที่จะ ละเอียดนิดนึงนะคะ ในการทำ Pick a card นี้ คนกองนี้นะคะ มี energy ธาตุน้ำด้วยนะคะ คนกองแรกแอบมาดูด้วยหรือเปล่าคะ คนธาตุน้ำไพ่ก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพฤศจิก คนราศีมีนลัคนามีนคนวันจันทร์ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรอีกคะ คนกองนี้นะคะที่แม่หมอเห็นพลังงานเน้นไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนกองนี้อาจจะ ยึดติดรอคอยนะคะ ความรักโดยเฉพาะความรักเดิมความรักเก่านะคะ มีไพ่ขึ้นมาความรักเก่าค่อนข้าง ชัดเจนนะคะ ความรักที่ เคยหยุดพักกันไปนะคะ ความรักที่เคยทะเลาะขัดแย้งกันไป ความรักนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่คุณเคยปิดกั้นนะคะ คนที่คุณเคยแบบ ขาดการติดต่อไปหยุดพักความสัมพันธ์ไปนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านบอกว่า คนคนนี้เปรียบเหมือนสิงโตค่ะ มีไพ่สิงโต2ใบชัดเจนมากนะคะ สิงโตคนนี้นะคะ เหมือนจะมายอมนะคะ อยู่ข้างๆคนคนนี้นะคะ เห็นไหมไพ่สิงโตมงลงด้วยนะคะ เหมือนยอมแล้วนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างควบคุมยาก เป็นคนเปรียบเหมือนสิงโต สิงโตเปรียบเหมือนเจ้าป่า ไม่ชอบการควบคุม ชอบการเป็นผู้นำนะคะ ไม่ชอบถูกควบคุมในความสัมพันธ์ ไม่ชอบแบบ ไม่ยอมอะค่ะ เป็นคนอีโก้อะอีโก้จัดนะคะ และไพ่ที่คุณเลือกก็บอก letting go คือปลดปล่อยมันไป คนกองนี้คุณอาจจะ รอคอยยึดถืออย่างมากกับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่เนี่ยค่ะหน้าไพ่พระศิวะ ท่านบอกว่า everything is indeed out of control and God will hold it all I can safely let go แม่หมอแปลแบบไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งนะคะ แม่หมอ นึกถึงคำคำนี้ค่ะ ที่เขาเรียกว่า เวลาที่เรานะคะอยากได้อะไรมากๆ ให้ปล่อยมันไป นะคะ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันกลับมาเป็นของเรา มันจะเป็นของเราตลอดไป แต่ถ้ามันไม่กลับมานั่นแสดงว่ามันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ที่ท่านอยากจะสื่อก็คือความรักความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าเราจะต้องการมันมากแค่ไหน ให้ปลดปล่อยมันไปค่ะ และวันหนึ่งนะคะ สิงโตตัวนี้จะกลับมาเป็นของคุณ จะกลับมาหมอบราบคาบเลยนะคะ แบบยอมนะคะ ยืนนอนหมอบยอมเลยนะคะ หน้าไพ่มีแต่สิงโตนะคะ คนคนนี้ก็จะกลับมาเป็นเหมือน โชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆอะค่ะเหมือนแบบเราไม่ได้คาดหวังอะไรอะค่ะเปรียบเหมือนเวลาเราถูกหวยใช่ไหมคะมันก็เป็นการเสี่ยงโชคที่แบบเราก็หวังเล็กๆน้อยๆแหละแต่แบบซื้อก็ดีซื้อดีกว่าไม่ซื้อนะคะอันนี้แม่หมอเปรียบเทียบไม่ได้แนะนำให้ใครไปเล่นหวยนะคะ เปรียบเทียบมันเหมือนโชคลาภการถูกลอตเตอรี่นั่นแหละที่เราแบบ มันล้ำค่าที่แบบกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือนเหรียญเหรียญนี้นะคะที่แม่หมอเปรียบเทียบให้นะคะ กลับมาแบบเป็นความรักนะคะเป็นเรื่องโชคดีเลยแล้วก็มี Four of Wands กลับมาเป็นครอบครัวเลยนะคะสร้างครอบครัวลงหลักปักฐานอยู่ด้วยกัน อาจจะแบบอยู่ด้วยกันชัดเจนจดทะเบียนสมรสหรือถึงขั้นแต่งงานทำพิธีก็ได้หรืออาจจะไม่แต่งงานแต่ก็คือคุณชัดเจนกันนะคะฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายรับรู้ทั้งสองฝ่ายว่าเราจะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครนะคะรู้สึกดีรู้สึกใช่แม่หมอก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเพื่อแจ้งเตือนนะคะในการดูคลิปดีๆต่อไปนะคะ ช่องมีบุญ289ทารอดสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะกองที่3จะเป็นองค์พระ พงพ่อพระพิฆเนศนะคะคนกองนี้แน่นอนต้องเคารพบูชาศรัทธาองค์พ่ออย่างแน่นอน อาจจะมีบูชาไว้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วหรือเคยไปขอพรกับองค์พ่อนะคะวันนี้องค์พ่ออยากจะบอกอะไรค่ะ โอมศรีคเนสายะนะมหาลูกขอเป็นตัวแทนองค์พ่อนะคะในการสื่อกับ คนที่เข้ามาดูกอง3นี้นะคะว่า ต้องการสื่ออะไรกับคนกอง3คะ องค์พ่ออยากสื่ออะไรกับคนกอง3องค์พ่ออยากสื่ออะไรกับคนที่เข้ามาเลือกกอง3นะคะ คนกอง3ตัวตนเป็นคนที่อาจจะเป็นธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันคนธาตุไฟลัคนาไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มีความแบบ ขยันตั้งใจมี passion ในการทำงานเป็นคนสายลุยนะคะ เป็นผู้หญิงก็สายลุยเลยนะคะแล้วก็อาจจะแบบ ชอบทำงานอะชีวิตเหมือนโฟกัสที่การทำงานนะคะคนกองนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะเป็นถึงขั้นระดับหัวหน้างานหรือเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็ได้แถมมีความมั่นคงด้วยนะคะทั้งการเงินการงานนะคะ และตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงไพ่ The Hierophant ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นคนราศีพฤษหรือลัคนาพฤษนะคะ ที่ชัดเจนเลย และองค์พ่อนะคะ ท่านก็มองเห็นนะคะ คนกองนี้อาจจะมองรอคอยร้องขออะไรองค์พ่อไว้นะคะ หลักๆน่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ ที่องค์พ่อบอก คือขึ้นมาเป็น King of Pentacles เลยนะคะ สิ่งที่ร้องขอค่ะ ได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ในเมื่อคุณแบบลุยขยันตั้งใจมีไฟขนาดนี้นะคะ เงินความร่ำรวยความมั่งคั่งจะหนีไปไหนคะ ยิ่งถ้าขอพรกับองค์พ่อแล้วนะคะ องค์พ่อให้อย่างแน่นอนความสำเร็จ ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ และท่านก็มองเห็นด้วยนะคะ ท่านมองเห็นค่ะ <laughs> ไพ่สื่อออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะ องค์พ่ออยากบอกคนอะไรกองนี้อีกคะ คนกองนี้อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ หรืออาจจะอยู่ระหว่างที่แบบลังเลไม่มั่นใจไม่แน่ใจก็ได้ แต่เร็วๆนี้นะคะ คุณจะตัดสินใจได้นะคะ มีไพ่ Eight of Swords นะคะ เดี๋ยวคุณน่ะจะชัดเจนในตัวเองได้ค่ะ เดี๋ยวจะชัดเจน และคนกองนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนในตัวเองด้วยนะคะ เด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่มีความเด็ดขาด ตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจน แม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ องค์พ่ออยากจะบอกอะไรคะ มีทั้ง High Priestess The Hermit นะคะ ขึ้นใต้ The Hierophant เลย องค์พ่อบอกว่าคนธาตุน้ำค่อนข้างชัดเจน ราศีมีนกรกฎพฤศจิกหรือคุณเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ องค์พ่อบอกว่า ให้นั่งสมาธิบ้าง <laughs> จริงๆ องค์พ่อบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ใต้ The Hierophant ด้วยนะคะ ให้นั่งสมาธิบ้าง สงบจิตสงบใจ แล้วจะเจอทางออกนะคะ กับปัญหาที่เจอ มีไพ่ The Hierophant ด้วยนะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้คุณก็อาจจะค่อนข้างแบบ มีเซนส์สัมผัสค่อนข้างลึกนะคะ มีทั้ง Hierophant Hermit High Priestess ดีไม่ดีอาจจะเป็นคนในลักษณะเดียวกับแม่หมอก็ได้ คุณเป็นคนราศีมีนลัคนามีนหรือคนวันจันทร์ คนที่มีเซนส์สัมผัสสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ เป็นคนลึกลับ เป็นคนที่แบบ แม่หมอพูดไม่ถูกแต่ยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นคนแบบเดียวกับแม่หมอแม่หมอคิดว่าอย่างนี้นะคะแม่หมอสัมผัสได้ว่าคุณจะเป็นประเภทเดียวกับแม่หมอนี่แหละ <laughs> ที่เข้ามาดูนะคะดังนั้นองค์พ่อก็เลยบอกว่า ถ้าทำอยู่แล้วนั่งสมาธิอยู่แล้วก็ดีแล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำแต่คุณเป็นคนที่แบบอาจจะมีเซนส์มีญาณสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำแต่ไม่มั่นใจในตัวเอง นะคะไม่เชื่อง่ายๆเลยอาจจะไม่เชื่อว่าตัวเองมีนะคะองค์พ่อก็เลยบอกว่าลองนั่งสมาธิดูนะคะลองไปแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะเพราะว่าช่องแม่หมอก็ ค่อนข้างเปิดกว้างนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเข้าหาธรรมะก็ได้ไปศาสนาไหนก็ได้ที่คุณชอบคุณอิน ไปสงบจิตสงบใจนั่งสมาธิอยู่เงียบๆอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่ะแล้วคุณจะพบหนทางการแก้ปัญหานะคะองค์พ่อบอกอย่างนี้ และ clearing นะคะองค์พ่อก็บอก คือต้องเคลียร์ค่ะอะไรที่มันแบบอยู่ในใจคนกองนี้แม่หมอมั่นใจว่ามีอะไรที่อยู่ในใจโดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะคะ ท่านบอกให้เคลียร์ค่ะก็คือ clear energy สิ่งสิ่งนี้ไป และสิ่งสิ่งนี้มันจะเคลียร์ได้ก็คือต่อเมื่อคุณใช้สติปัญญา สงบจิตสงบใจอยู่กับตัวเองนะคะลองอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะเพราะว่าเราจะหาหนทางเจอก็ต่อเมื่อเราได้อยู่กับตัวเองอยู่กับภายในจิตใจเราอย่างแท้จริงนะคะ แม่หมอมั่นใจมากคนกองนี้ที่เข้ามาดูน่าจะเหมือนแม่หมอนี่แหละคุณอาจจะเป็น คืออาจจะยังไม่ถึงกับเป็นแต่ รู้ ไม่แน่ใจตัวเองคิดว่าตัวเองมีนะแต่ไม่อยากเข้าข้างตัวเองอย่างนี้ดีกว่าเพราะแม่หมอก็เคยเป็น ไม่อยากเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองมีนะคะ อยากกลัวจะคิดมากเข้าข้างตัวเองเกินไปแต่มีอย่างแน่นอน คนกองนี้นะคะถ้าคุณนั่งสมาธิคุณก็จะได้อะไรแบบเยอะเยอะเลยถ้าคุณต้องการเป็นแบบแม่หมอนะคะคุณเป็นได้กองนี้คุณเป็นได้แม่หมอแบบ confirm เลยนะคะถ้าอยากเป็นแบบแม่หมอเป็นได้ และถ้าอยากแก้ปัญหานะคะคุณก็ต้องไป The Hermit นะคะนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนานะคะแล้วคุณจะได้ทาง พบเจอทางออกของปัญหาที่ดีต่อตัวเองนะคะต้องบอกว่าที่ดีต่อตัวเอง คนกองนี้มีโอกาสในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะเนี่ย โดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องความรักด้วยแม่หมอมองเซนแม่หมอนะคะ ความรักด้วยนะคะมีหลายถ้วยเลยแต่ไม่ยอมเลือกสักถ้วยนะคะ ก็ปล่อยมีความรู้สึกมีความรักแหละแต่ก็ปล่อยให้มันวางไว้ก่อนอยู่อย่างนั้นแหละยังไม่พร้อมจะเลือกอะไรนะคะ ใครรู้สึกว่าใช่ตรงนะคะ ก็แม่หมอก็ฝากกดถูกใจนะคะ กดกระดิ่ง และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แม่หมอเพิ่งนึกขึ้นมาได้ คนกองนี้ก็อาจจะเป็นคนในลักษณะที่ชอบการเข้าหาธรรมะอยู่แล้วนะคะ ไปในทางธรรมอยู่แล้ว ชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธินะคะ ชอบแบบความสงบ รักสงบแล้วก็มีเซนส์มีญาณสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ เป็นคนในลักษณะถ้าฝึกจิตดีๆ แบบแม่หมอก็แบบ จิตวิญญาณคุณจะไปในจิตวิญญาณขั้นสูงได้เลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ใหญ่ๆขึ้นมาตั้ง3ใบนะคะ แม่หมอใช้คำแบบอาจจะใช้คำไม่ถูกต้องนะคะ แม่หมอก็เลยยกตัวอย่างว่าเช่นแม่หมอแล้วกันง่ายๆเลยเห็นภาพ ใครรู้สึกตรงรู้สึกใช่ฝากกดถูกใจกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปนะคะ